มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีรถมาให้คุณลูกค้าเลยนะคะ เอารถสวยๆ กิ๊บๆมาให้คุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นจะเป็น Mazda สอง นะคะ Mazda สอง ปี สองพันสิบสาม ให้เรทดอกเบี้ยไปเลย สองจุดห้าเก้า ตกใจใช่ไหมคะ ให้จริงๆนะคะ คันนี้ออกรถนะคะ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าใครพลาดนะ พลาดจริงๆ แล้วที่สำคัญราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูนี่กันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวพิเศษออกจากศูนย์นะคะ แม็กล้อไฮเปอร์นะคะ ตัวนี้แม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางเป็นยางใหม่นะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นยางใหม่ถึงรถจะเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ แต่ยางใหม่มากนะคะ ยังมีดอกยางอยู่นะคะ ยางปีใหม่ ไล่มาเรื่อยๆ ด้านข้างของเขาก็เบสิกเลยนะคะ จะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมาก ตัวชุดแต่งพิเศษนะคะ ค่าสติกเกอร์มาจากศูนย์เลยนะคะ มาพร้อมกันศาสตร์เรียบร้อยอะมาได้ไล่มาด้านหลังนะคะอ่ามาด้านหลังกัน ด้านหลังของเขานะคะ สามารถกดจากตัวนี้ได้เลยนะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมาเลย ด้านหลังกว้างขวางมาก รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลย ไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ สีเดิมนะคะ สวยงามมาก การันตีสภาพแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันว่ามันเจ๋งขนาดไหนไปเลยค่ะ มาเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าไมล์เนี่ย หกหมื่น โลจริงๆ รถปี สองพันสิบสาม โดยปกติทั่วไป เอ๊ะ ไมล์มันอยู่ที่ประมาณแสนหก แสนเจ็ด แสนแปด สองแสนแล้วนะ แต่บอกเลยว่า Kitsadagoodcar นะ การันตีเลขไมล์ ถ้าบอกการันตีเลขไมล์ลูกค้าสบายใจไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะว่าไมล์แท้แน่นอน อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูความสด อันนี้จะให้ไล่ดูก่อนนะ ความสวยงามของเขาข้างในเนี้ย รถปี สองพันยี่สิบ ยังอายเลยค่ะ ไมล์ หกหมื่น โล แล้วเรามาดูเบาะเทียบกัน มาดูเลยค่ะ เบาะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเบาะใหม่มาก เบาะเดิมจากป้ายแดงนะ ไม่ได้หุ้มใหม่แม้แต่นิดเดียวนะคะ เบาะเดิมจากป้ายแดง ผ่อนแค่ ห้าพันห้าร้อย ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะ ห้าพันห้าร้อย ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูความใหม่จากด้านหลัง ปีรถปี สองพันสิบสามอะค่ะ แล้วเบาะมันจะใหม่ขนาดนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าเบาะของเขาไม่ได้หุ้มใหม่เลย และส่วนเพดานของเขาอะค่ะ บางทีรถปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด มันเป็นรอยขีดข่วนแล้วนะ หรือว่ารอยเปื้อนรอยขีดด่างดำอย่างเงี้ยค่ะ แต่คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสะอาดกิ๊บมากนะคะ ใครอยากหารถไว้สักคันหนึ่งไม่ต้องใช้เงินออกรถ ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเบาๆ ต้องคันนี้เลย Mazda สอง นะคะ ปี สองพันสิบสาม ไมล์น้อย หกหมื่น โล ใช้น้อย รถออกห้างป้ายแดงมือเดียว เรากล้าการันตีบอดี้คัสซีให้คุณลูกค้าเลยซื้อที่นี่สบายใจหายห่วง เจอมะเหมี่ยวดอกถูก ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง ค่ะ